สวัสดีครับ มาดูพระเครื่อง นะรอบนี้เดี๋ยวจะ เปิดราคา ลืมทุนไปเลยนะครับ จัดไปนะครับ องค์แรกเนี่ยหลวงพ่อแดง จะลืมได้ไหมเนี่ยทุน เอาร้อยห้าสิบแล้วกันอ่ะร้อยห้าสิบ หลวงปู่ทวด วัดแคเนี่ยสองร้อยนะฮะ คะแนนหลังมินะครับสมเด็จคะแนนหลังมิดูใกล้ๆป่ะ ไกลแสงเนี่ย ยากนะเล็งยากคะแนนหลังมิเอาห้าร้อยแล้วกันโอ้เนื้อปิ้นๆแบบนี้เลยนะ ห้าร้อย หลวงปู่ดุลนะหลังตัวทอเล่นกันพันกว่าบาท เอาหกร้อยแล้วกันนะโอ้โหขายขาดทุนยับยับ ปิดตาร้อยสิบสองปี ลืมทุนเลยนะ เอาแปดร้อยนะครับ เอาแปดร้อยบาท พระชัย พระชัยหลวงพ่อหลวงปู่เหรียญพระชัยหลวงปู่เหรียญ สองสี่เก้าเจ็ดนะปลูกเสกสามปีเอาสามร้อย ชินราชวัดควรนะครับ วัดพรวนวัดควร ปีศูนย์หกหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับเนื้อผง เอาสี่ร้อยอ่าสี่ร้อย หลวงพ่อเงินปีสองพันห้าร้อยนะ วัดอะไรวะลืมไปแล้ว เออไว้ไหนวะนะ หลวงพ่อเงินปีสองพันห้าร้อย วัดวัดวัด เอาห้าร้อยแล้วกันนะเดี๋ยวถ้าใคร อยากรู้นะเดี๋ยวผมไปดูให้นะต้องต้องต้อง เซิร์ช หลวงพ่อกวยเนื้อดำสมเด็จหลวงพ่อกวยเนื้อดำหลังรูปเหมือน เอาไปเจ็ดร้อยนี่ รูปหล่อหลวงปู่หลิว กองทัพบกจัดสร้างนะครับ เอา เอาสี่ร้อยลืมทุนไป หลวงพ่อสง ปีสองศูนย์ร้อยห้าสิบนะ นี่ใครกล้าขายบ้าง หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณวัดพิเรน จานเต็มนะครับ เอาห้าร้อยอ่าห้าร้อย หลวงปู่คำพันธ์ นั่งพานอายุแปดสิบปีคู่นี้พันหนึ่งนะครับคู่นี้นะสององค์พันหนึ่ง รูปเหมือนปั๊มรุ่นหนึ่ง หลวงพ่อชื้นวัดญาณเสนนะครับ สองร้อยห้าสิบ รูปหล่อ ตรงนี้ต้องส่องนะครับนี่เนื้อสวย ซื้อมา ซื้อมาหลายเหมือนกันนะเนี่ยซื้อมา น่าจะซื้อมา หกหรือเจ็ดร้อย เสียดายเหมือนกันนะเก่าดิ เอาห้าร้อยแล้วกันนะห้าร้อย เอาเลยนั่น หลวงปู่สุขปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ สองพันห้าร้อยสิบสี่ใช่ไหมเนี่ย สองสี่หนึ่งสี่สองหนึ่งสี่ เอ๊ะ เนี่ยเลี่ยมเงินเนี่ยเอาแค่แปดร้อยนะครับแปดร้อย กรอบเงินยังซื้อไม่ได้เลยนี่ขู่อีก มหาลาภหลวงพ่อแพรสามร้อยนะครับ หลวงพ่อจวน ปีหนึ่งแปดเนี่ยรุ่นสี่อ่าเหรียญรุ่นสี่หลวงพ่อจวน ทองแดงผิวไฟสวยมากๆนะครับ หลวงพ่อจวน เอาสี่ร้อย สมเด็จ สมเด็จหลังเลขหนึ่ง ไม่รู้หลวงพ่ออะไร เนื้อผง สวยพิมพ์คมชัดเอาสามร้อยนะครับสามร้อย แหวนหลวงพ่อมุม เอาสามร้อยแล้วกันหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเย รูปหล่อปืนแตกหลวงพ่อเงินปืนแตก สามร้อยแบ่งไปนะครับ หลวงปู่ทวดน้ำเต้าหลวงปู่ทวดวัดแคอยุธยา สองร้อย หลวงพ่อคูณรับเสด็จเนื้อทองแดงผิวไฟ เอาพันหนึ่งนะครับผิวไฟพันหนึ่ง ปิดตาเก่าเนื้อคล้ายออกว่านนะครับเนื้อออกว่าน เอาสามร้อย สมเด็จชั้นหมากวัดป่าช่องกลุ่มหลวงปู่หมุนนะครับเนื้อชั้นหมาก แล้วเหมือนจะฝังอะไรด้วยเนี่ย ซื้อมาพันกว่า ตาม ขายตามคอนเทนต์เลยนะลืมทุนเอาพันเดียวนะครับหนึ่งพันบาท ป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่มโอ้โหองค์นี้สวยด้วยดิ สวยๆแบบนี้โอ้โห ซื้อมาพันห้า ขายพันแปดนี่ไม่โดนงงเลย พันสี่แล้วกันนะองค์นี้สวยจริงพันสี่ หลวงพ่อผาง ปีสองหนึ่ง หลวงพ่อผางปีสองหนึ่งอันนี้เอา เอาสองร้อยแล้วกันนะ จีวรปั๊มหลวงปู่ดูนะครับจีวรปั๊มหลวงปู่ดู เอาห้าร้อย หลวงพ่อเกษม หลังพ่อปลอนะครับสวยๆลุ่งๆเลย พันสามนะ
พ่อซื้อต้นนี้ให้หนูหน่อย
สมเด็จรูปเหมือนหลวงพ่อพานนะนี่ ห้านัดนะครับเเขาเรียกรุ่นห้านัดนะ ห้าแชะอ่าห้าแชะโถห้านัด ห้าแชะหลวงพ่อพาน เอาแปดร้อยนะฮะแปดร้อย เก้าสิบปี หลวงพ่อเหมือน ชลบุรีปีสองหนึ่ง เอาสองร้อยสองร้อย หลวงปู่แหวนห้านัดนี่ห้านัด อันนี้ห้านัดหลวงปู่แหวนเอาสามร้อยสวยๆ หลวงพ่อเกษมเนื้อนวะปีหนึ่งแปดออกวัดศรีวิชัยวัฒนาราม เอาห้าร้อยแล้วกันนะ รูปหลังตะกรุดหลวงพ่อเทียม ห้าร้อยบาทนะครับ นี่เป็น หลวงพ่ออะไรทางใต้นะไม่รู้ลืมไปแล้ว พระสวย เอาสามร้อยแล้วกัน กนกข้างหลวงพ่อสิมวัดถ้ำผาป่องเอาสี่ร้อยนะครับ สวยลุ้งเลย หลวงพ่อวัดดอนตันเอาไปห้าร้อยบาทหลังคุดสวยๆ หลวงพ่อทวด ใต้ร่มเย็นเนื้อทองแดงนิยมนะครับบล็อกวัดนะบล็อกวัด บล็อกวัด หนอหนูนะครับบล็อกเอ่อ บล็อกโรงงานจะเป็นนอเนนนะ นี่นอหนูนะครับ เอ่อแข้งขีด แข้งขีดยันขีด นะ อันนี้สวยเอาสองพันนี่วันนั้นเปิดไปสองพันแปดวันนี้เอาสองพันดูดิ ลืมทุนไปแล้วนะครับหลวงพ่อย้อยเม็ดกระดุม หลวงพ่อย้อย เสาให้สระบุรี เอาไปสามร้อยพอ หลวงพ่อวิบูลย์ ออกวัดโค้งวิไลจังหวัดกำแพงเพชรเอาห้าร้อย พอพานหลวงพ่อพาน เอาพันหนึ่ง ขุนแผนอาจารย์ชุมเอาสี่ร้อยบาทเนื้อว่านสบู่เลือด ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะน่าใช้ ใครสนใจนะครับก็ ทักไลน์เข้ามานะครับทักไลน์เข้ามาว่าสนใจองค์ไหนก็ ติดต่อทางไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ A ค้นหาจาก ไอ ดี ไลน์ นะครับ A C A L L V E T E นะครับ หรือค้นหา ถ้าค้นหา ไอ ดี ไม่เจอก็ค้นหาจาก เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ด นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ